แก้วจ๋าครับเปิดตัวเป็น
จ้า
brand ambassador คนแรกคนไทยคนแรกเลย
ค่ะ โอ้ใช่ค่ะ
เอ่อความรู้สึกที่ทาง Shiseido เลือกเรามาเป็นไงบ้าง
อุ๊ยดีใจมากเพราะว่าอย่างแก้วเป็นแก้วเป็นคนชอบทำผมมาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยตั้งแต่สมัยแบบเป็นไฟฟางแก้วใช่ก็ในที่สุดก็ได้เจอกันสักทีค่ะ Shiseidoprofessional
อืม เป็นฟางแก้ว อืม เออ ผลิตภัณฑ์ผมเข้าสักทีหนึ่ง
ถูกค่ะ
<chuckles> จริงๆเราเราเราเห็นอะไรในตัวของ
ค่ะ
Shiseido คะเราถึงแบบเอออยากจะเลือกแบบแบรนด์นี้แหละเหมาะกับเราที่สุด
อืม อืมแก้วรู้สึกว่าเอ่อแบรนด์นี้เขาค่อนข้างทุ่มเทค่ะแล้วก็มีหลักปรัชญาที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยมันตรงกับความชอบของเรา
อืม อืม
มากๆแล้วก็ดีใจขอบคุณด้วยค่ะที่แบบว่าเขาก็ไว้ใจเราให้เรามาดูทำหน้าที่นี้
เอออ่ะฝากนิดนึงแล้วกันสำหรับใครที่แบบอยากจะดูแลเส้นผมเหมือนแก้วเนอะแล้วก็ใส่ใจแบบเขาเรียกว่าตรงเลยกับคนเอเชีย
ใช่ใช่ก็เข้าไปได้เลยนะคะที่ร้านซาลอนที่เป็น
อืม
partner กับ Shiseidoprofessional คือทรีทเมนต์เขาเลิศมากคือวันสองสามวันก่อนคือแก้วไปทำคือดีมากดีมากจริงๆสบายมากเห็นผลเลยอะ
อ่ะ เออ เออนี่คือเห็นผลเลย เอออ่ะมาที่ตัวเราบ้างล่าสุด <chuckles> ครบรอบสามปีไป
<laughs> อ๋อใช่ใช่ใช่
เออเป็นไงฮะกับพี่โท
ค่ะก็โอเคเรื่อยๆไม่ไม่มีอะไรจริงๆมันธรรมดามากเลยอืม
เออจริงๆวันครบรอบของคู่เรานี่เรา
ค่ะ
ให้ความพิเศษแค่ไหนคะหรือว่าเราก็มองว่าเป็นวันวันหนึ่ง
อุ้ยจริงๆคือเอาจริงป่ะครบรอบอะมันมีหลายอันมากเลยนะครบรอบขอเป็นแฟนครบรอบขอแต่งงานใช่ไหมแล้วก็ครบรอบวันแต่งงานอีก
เออ อ่ะเหรอ เออ
เราก็เลยแบบเออ เอ๊ะเราก็มีวันนั้นเนี่ยเราก็ถามว่าเออเราจะยังไงดีเอาแบบเอาวันไหนดีอะไรเงี้ย
เออ จะนับวันไหน
ใช่คือแบบมันมีหลายวันมากเราก็เลยนับไม่ถูกอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นเอาเป็นวันที่ขอแต่งงานละกันเพราะว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยมันจบตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอะไรเงี้ยมันแบบมันอบอุ่นแล้วก็น่ารักแล้วก็แบบพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งครอบครัวอะไรเงี้ยเราก็เลยเลือกเป็นวันนั้นแทน
เออ อ่า เออ เออ จริงๆความ moment ความหวานอะไรเงี้ยหรือว่าความโรแมนติกของคู่เรามันมีไหมฮะกับวันครบรอบอย่างเช่นแบบอวยพรกันหรือแบบ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
อืมจริงๆเรียกว่ามันเป็นจริงๆก็เป็นแค่วันธรรมดาวันหนึ่งที่มันก็เออผ่านไปอะไรเงี้ยค่ะเราก็แค่แบบเออลงรูปกันแล้วก็แบบเออ
เออ เออ
happy anniversary กันเฉยๆไม่ได้มีฉลองไม่ได้มีอะไร
เออ ไม่จำเป็นต้องมีแบบว่า celebrate ของให้กันอะไรอย่างงี้เนาะ
โอ้ไม่มีเลยค่ะตอนนี้เอาเงินไปลงทุนบ้านก่อน <laughs> ไม่มีเงินซื้อของให้
<laughs> เออทำไมถึงแนวแนวความคิดมันตรงกันกับการแบบเรียบง่ายกับวันแบบนี้อะไรเงี้ยแก้วไม่อยากฟุ่มเฟือย
อ๋อ เออด้วยค่ะอาอาจจะเป็นแบบว่าหน้าที่ที่เราจะต้องไปโฟกัสที่บ้านก่อนนะตอนนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ย
อืม เออเออ
เราก็ต้องประหยัดนิดนึงในช่วงนี้เอาเอาเงินไปเทให้กับทางนั้นก่อนให้มันเสร็จเสร็จไปเป็นอย่าง
เออ เออ ซึ่งล่าสุดก็เลยได้ครบรอบไปเลยเขาเรียกว่า
ๆโทษนะคะผมไม่เรียบ
เออผมไม่เรียกต้องใช้อะไรคะ
ต้องใช้ Shiseido Professional ค่ะ
เออ <chuckles> อ่ะแต่จริงๆก็คือวันที่สามสิบก็คืออายุวัยสามเอ็ดของเราก็คือวันเกิดก็ถือว่าฉลองกับการสำเร็จ complete สักทีกับบ้านหลังนี้
โอ้ใช่ใช่ก็ใกล้ใกล้จะเสร็จพอดีในวันเกิดอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยต้องฉลองซะหน่อย
อืม อืมอืม เออเห็นแก้วแชร์ว่าแบบว่ามันเคยผ่านการเสียน้ำตาความเครียดหนักวิตกกังวลต่าง
ใช่ใช่มันผ่านอะไรมาเยอะมากจริงๆค่ะแก้วรู้สึกว่าถ้าคนที่เคยทำบ้านก็น่าจะรู้เนาะว่าเออมันมันต้องเจอกับปัญหาที่เยอะมากๆจ
ๆเออ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือก็มีหลายมีหลายทีมากๆที่จะเอ่อ
เออ
ยอมแพ้ไปหลายรอบมากเลยแต่ก็พยายามช่วยกันฮึดสู้อะไรอย่างเงี้ย
เออ หมายถึงอยากจะถอดใจไม่อยากทำบ้านแล้ว เงี้ยเหรอ?
ใช่ใช่อยากถอดใจเลยเพราะรู้สึกว่ามันเหมือนกับเราต้องมานั่งทำใหม่อีกรอบนึง
อืม
คือเหมือนก่อนหน้านี้ที่เป็นปัญหาเราก็เป็นคนบอกพี่โทนี่ด้วยเหมือนกัน
อืม อืม
ใช่ใช่
คือให้ปลง
<laughs>
<laughs>
คือใช่ใช่มันเครียดมากเครียดมากจริงๆค่ะเพราะว่าช่วงนั้นก็แบบเป็นช่วงโควิดด้วยเนาะแล้วก็แบบหลังโควิดมาเราก็รู้สึกว่าเออมันก็แอบช็อตๆนิดนึงอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกเขาเขาก็เครียดเราก็บอกว่าเออเอาจริงๆเครียดไปก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเราก็ทำทุกทางแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบเออทำได้อย่างเดียวก็คือปล่อยวางปลงไปอะไร
อา อาๆ เออ อืม อืม เออ แล้วคืออย่าง อืม
อะไรนะคะ โอเคแล้วโอเคแล้วดีใจมากดีใจที่ตัดสินใจทำต่อเออ
แล้วมัน มันจะเสร็จแล้ว เออคือมีคิดไหมว่า ถ้า อุ๊ย ถ้าวันนั้นเราถอดใจแบบว่าต่างฝ่ายต่างถอดใจแล้วยกมือบาย
อืม
ยกธงขาวทั้งคู่ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แอบคิดบ้างไหมว่าวันนี้เราจะเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห ไม่ไม่เคยคิดเลยเพราะว่าไม่อยากถอดใจเพราะว่าแบบเอ้ยมันเห็นแล้วอะเห็นโครงแล้วแบบคือแบบฉันจะต้องได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเอออย่ายอมแพ้เลยพยายามไปด้วยกันสู้ไปด้วยกัน
เออ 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 อย่างสุขภาพจิตที่แก้วบอกว่ามันเสียไปเลยกับการทำบ้าน อะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นที่มันเครียดจนร้องไห้นี่คือมัน
ใช่
มันดาวน์ มันดิ่งขนาดไหนอะแก้ว
โหเพราะว่ามันเหมือนแบบเราเจอปัญหาเยอะมากๆว่าแบบเออเดี๋ยวอันนี้ของไม่มาเดี๋ยวอันนั้นก็ใช้ไม่ได้อันนี้ก็ต้องแก้เริ่มใหม่หมดคือแทบจะรื้อทั้งบ้านแบบใหม่หมดเลยก็
เออ เออ อือๆ เออ
เหมือนสร้างบ้านใหม่เลยไหม
ใช่ใช่คือ
อือ ๆ ๆ
จ่ายตังค์แพงกว่าเดิมด้วยนะคะ
เออ
แล้วกับผู้รับเหมาคนเก่าก่อนหน้านี้ค่ะได้แบบมีการดำเนินการหรืออะไรยังไงต่อไหมหลังจากที่ออกมาให้สัมภาษณ์ไปแล้ว
เออ ค่ะ อื ม คือตอนนี้คือเราตัดใจไปแล้วเพราะว่า
ปล่อยวาง
อืม
เราเคยลองแล้วรอบนึงแล้วก็รู้สึกว่าเออมันไม่ได้เป็นผลอะไรเลยแล้วก็ทำให้เราแบบเครียดเออใช่เราก็ต้องมานั่งแบบร้องไห้แบบโอ้โหเครียดมากแบบเมื่อไหร่เขาจะคืนเงินหรืออะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคพอแล้ว
อืม เออเสียสุขภาพจิต เออ เออ เออ
ตัดออกไปจากชีวิตเลย
สำหรับเงินก้อนนั้นก็คือไปเลยใช่ไหมก็คือปล่อย
เยอะอืม
ใช่ใช่อืม
ไปเลย
ย้อนกลับไปที่สุขภาพจิตตอนนั้นที่แบบว่าพอมันเสียปุ๊บ นอกจากการให้กำลังใจกันเองกับพี่โทแล้ว
ค่ะ
มันต้องมีไปปรึกษา Therapist หรือแบบคุณหมอ
อ๋อ
อะไรงั้นไหมแก้ว?
อุ๊ยจริงๆจริงๆไม่ถึงขั้นนั้นน่ะไม่ถึงขั้นนั้นก็ยังยังดึงดึงสติกลับมาได้ด้วยตัวเองอยู่อะไรเงี้ย
อืม อาๆ ตอนร้องไห้นี่ใครเป็นคนน้ำตาหลั่งไหลพรั่งพรูมากกว่ากันคะ สอง คน
ก็มีมีบ้างนิดหน่อยค่ะแต่ของของพี่โทเขาจะเป็นแนวแบบเครียดแนวแบบโมโหมากกว่าอะไรเงี้ยเราก็ต้องคอยคอยแบบดึงดึงเขาไว้
เออ อืม เออ Calm down เขานิดหนึ่ง
ใช่ ใช่
จริง ๆ ตอนนี้พอเราเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วว่า เฮ้ย มันจะเสร็จแล้ว สำเร็จแล้ว ที่เราสู้ ๆ กันมา อะไรอย่างเงี้ย ความรู้สึกมันเป็นยังไงคะ มันอุ่น อบอุ่น หรือยังไง?
โล่ง
อืม
แบบโล่งแบบโอ๊ยดีใจมากแล้วแบบ
อืม
รู้สึกพอพอได้เดินเข้าไปในบ้านแล้วก็แบบเห็นแบบอ๋อโอเคแบบทุกอย่างใช้ได้ทุกอย่างแบบ
อืม
โอเคแข็งแรง <laughs> ก็รู้สึกเอ้ย
อา
มีกำลังใจมีกำลังใจมาก
ถือว่าเป็นบ้าน บ้านริมน้ำในฝันที่เราวางไว้เลยไหมพี่แก้ว?
แก้วว่าเกินฝันเนาะเพราะว่าคืออย่างเมื่อก่อนแก้วว่าคงแบบว่าอุ๊ยอยากมีบ้านใหญ่ๆอยากมีแบบว่าอาจจะอยู่ในหมู่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยเราเราก็ไม่คิดหรอกว่าเราจะเอ้ยออกมาปลูกบ้านข้างนอกเองแล้วก็แบบมีสวนมีบ้านก็แบบเป็นแนวยาวแคบๆอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นบ้านที่แปลกประหลาดมาก
อืม เออเออ อ่า ทำเอง เออ เออแต่หลายคนชื่นชมว่าบ้านเราเก๋มากเห็นเพื่อนๆเวลาเราโพสต์รูปกันอย่างก็เหมือนเข้า
โห
แปลกตาอะไรเงี้ย
ใจความภาคภูมิใจเนาะเพราะแก้วก็ลงพี่โทก็ขยันลงแล้วเกินรูป้บ้านอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ โอ ชอบนางชอบมาก
เออเพื่อนๆเข้ามาอยากจะแบบไปเยี่ยมชมบ้าน
อยากมาก <laughs> ใช่ใช่ทุกคนแบบเมื่อไหร่เปิดเมื่อไหร่เปิดพร้อมพร้อมลุยมาก
เออ หลายคนไปแซวว่าเออเป็นเปิดคาเฟ่เหรอเธอทำเป็นทรงแบบมีมุมถ่ายรูปมีอะไรเยอะแยะมากมาย
ใช่โอ้คือเราเป็นสายแบบ photogenic อยู่แล้วไงเราก็แบบชอบถ่ายรูปอะไรเงี้ยเราก็เลยทุกที่ในบ้านคือต้องถ่ายรูปได้เออ
เออ เออ แล้วจริงๆเออ
แล้วมี plan มี plan นะว่าจะแบบเปิดบ้านแบบเพื่อนเข้ามาแล้วอะไรเงี้ยวันไหน
อืม
มีมีแน่นอ๋อยังวันไหนยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อะไรยังไงอะไร
<laughs>
ก็กะว่าเออเฟอร์นิเจอร์เข้าอะไรหลายๆอย่างทุกอย่างให้มันแบบว่าเออสะดวกสบายก่อนแล้วค่อยให้ทุกคนมา
อ่า เออ
ตอนนี้ยังขาดอะไรอยู่บ้าง
แล้วเก็บบัตรไหมเก็บบัตรเพื่อนไหม
ขาขาดเยอะค่ะขาดทีวีค่ะโซฟาค่ะ
เออ
ขาดเยอะมากเข้าได้เข้าได้หมดเลย
สปอนเข้าได้เหรอ เออเออ แล้วเพื่อนๆจะเก็บบัตรค่าเข้าไหมถ้าเพื่อนอยากมาถ่ายรูปบ้านเก๋ๆของเรา
อุ้ยจริงๆเคยคิดไว้เพราะว่าเรามีเอ่อซาวน่าเรามีแบบว่ามีอ่างแช่ออนเซ็นด้วยเราก็เลยแบบเฮ้ยเดี๋ยวเราเก็บเอ่อค่ารายเดือนดีกว่า
เออ เออ อ๋อ เหมือนเป็นคลับเฮาส์อย่างเงี้ยเหรอ
บริการเข้าบริการ
<laughs> เก็บค่ารายเดือนเพื่อนๆบอกว่าเออมานะมาแช่ได้แต่ว่าฉันเก็บรายเดือนเออ
เออ <laughs> อันนี้เป็นความคิดจริงเลย
เป็นความคิดจริงเพราะว่าเราสร้างบ้านมาเยอะไงเราต้องเอาทุนคืนใช่ไหม
เพราะอะไร เออ อ่าให้มันได้เงินหน่อย
เออ ใช่
เออ
เออ
บ้านไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ค่ะจริงๆเหลือห้าห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะต้องเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่แบบว่าเออเขายังไม่ได้เก็บสีเก็บอะไรเก็บขอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออเออ จริงๆสไตล์บ้านเรานี่เขาต้องเรียกว่าเป็นสไตล์อะไรคะแก้วเรามีสไตล์ไหม
โอ้คือ เขาเรียกว่า tropical vernacular คือมันเหมือนกับว่าเราเราเอ่อ
เออ
เรียกว่าดูภูมิประเทศให้เข้ากับบ้านเราจริงๆมันเหมือนกับบ้านทรงไทยเลยนะแต่เป็นแบบ
อ่า เออ
modern อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแต่ก็มีความเก๋มีความแบบ
ใช่
art ตามสไตล์
ใช่ใช่
เออ
คือคือเป็นสไตล์แบบสไตล์ก่อสร้างอะ
เออเออ
เออเป็นแบบ metal sheet อะคืออะไรที่ง่ายๆเอามาทำบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ อืม อย่างนี้มันจะมีเรื่องแบบการขึ้นบ้านใหม่เพื่อฉลองความปังไหมคะ
โอ้ ขึ้นบ้านใหม่เอ่ออาจไม่แน่ใจแต่ว่าอาจจะแบบเรียกครอบครัวมาฉลองกันที่บ้านแล้วก็เรียกเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า เออเอออ่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะแก้ว
ขอบคุณค่ะ